It bit. Yeah. No. See, right down the target line. Then it. Set it up like hitting the golf ball. Back. โคดอันนี้เน้นเรื่องอะไรคะเอ่อเป็นเน้นสวิงครบค่ะ ให้เด็กดูจากแสงเลเซอร์นั่นแหละค่ะใช่ครับเพราะว่าถ้าเลเซอร์ที่ดีเนี่ยมันจะต้องไม่สวัดเข้าข้างในถึงเด็กที่เป็นตัวมันจะมักมือจะหลุดคอนเนคกับตัวอ่าค่ะนะฮะลัซซี่วิงเลยจะไม่เป็นวงกลมแต่ถ้าแกนสปายเป็นรัศมีไอ้นี้ตามพาเก็ตไลน์มันก็จะกลายเป็นวงกลมรอบตัวอ๋อค่ะแล้วก็มันจะช่วยให้อันนี้กับอันนี้มันเป็นชิ้นเดียวกันกับลัซซวิงอืมเลเซอร์ point back Down the target line. Slow, slow. Check it down. Yeah. What? Oh, it went out for right? yeah. yeah, because the batteries is little.